รุปข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็คือพรุ่งนี้มีรอบตอบคำถามใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้วันที่6ทีเนี้ยหนูอ่ะอยากรู้ว่าข่าวสารบ้านเมืองตอนเนี้ยมีอะไรบ้างแล้วก็แบบสรุปให้หน่อยได้ไหมคะว่าเออมันเกิดประเด็นอะไรขึ้นแล้ว อะไรคือถูกต้องอะไรคือไม่ถูกต้องอะไรคือเห็นด้วยอะไรคือไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยใครสนใจก็สามารถบอกหนูได้ใน แอปฟ้านะคะทุกคน หนูก็จะแบบอ่านไว้ ทีมหน้าจอเราเชียร์อยู่โอเคค่ะพี่ไม้สู้ๆนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของหนูนะคนเก่งค่ะคุณคะ ของฟ้าลาต้องมาแล้วรอดูนะครับ ล่าสุดก็จุฬาธรรมศาสตร์เลยฝากบอกหนูในแอปลุงด้วยนะคะทุกคนคืนนี้รอบ preliminary นะครับ ทุกคนคะหนูอยากรู้ว่าไลฟ์วันนี้มันแจ้งเตือนไหม แล้วประเด็นคือช่องหนูมันโดนปิดกั้นเพราะว่า มันโดนละเมิดอะไป2คลิปก็คือคลิปที่ใส่ชุดประจำชาติเต้นกับโฟคิงแล้วก็คลิปที่เต้นกับพี่หลินมันก็เลยเป็นช่องที่ถูกเตือนแล้วว่าแบบ เตรียมปิวอะไรเงี้ย แจ้งเตือนอ๋อ รักน้องเขาจริงนะพี่ อ้าวไม่เตือน Hi everyone say hi. Thank you for supporting me and all my friends. แจ้งเตือนไม่แจ้ง ตื่นมากดดูทุกวันว่าไลฟ์ไหมโอ้โห ติดเธอไม่ไหว จะน่าจะต้องทำความเข้าใจเรื่องสมรสเท่าเทียม นะคะ เดินทางไม่ได้มีให้แค่คำอวยพร แฟนผมด้วยช่วยดูแลน้องเขาที หากน้องทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อน บ้านผมคนนี้ ยังเด็กค่อนข้างขี้งอน ให้เอาน้ำเย็นลูบก่อน คิดถึงชุมพรไปซ้อมค่ะตอนนี้ถึงแล้ว น้องน่าจะอีกแป๊บหนึ่งน้องน่าจะต้องลงไลฟ์ อยากฝากไว้ รักน้องเขาเท่าผมได้ไหม ลูกผู้ชายขอคำ สู้ๆนะ เรื่องหุ้นมิสแกรนด์ด้วยเรื่องหุ้นเรื่องงานจุฬาเรื่องสมรสเท่าเทียม เดี๋ยวเดินแบบ fierce ๆไม่ต้องยิ้มแบบโดโด สมรสเท่าเทียมเงินดิจิตอล ตาดูไลฟ์มือกดแชร์โอ้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโอ้ย เมื่อวานเนี้ยที่น้องไม่ได้ขึ้นไลฟ์ที่ไม่ได้ไลฟ์ในบ้านอะ ที่ไม่ได้ไลฟ์บ้านหลักอะเพราะว่า พอน้องไลฟ์ใช่ไหมทุกคนมาดูน้องไลฟ์และทุกคนไม่ได้กดแชร์ให้น้องไง น้องก็เลยเหลี่ยมไม่ขึ้นไลฟ์ทุกคนก็ไปหนำแชร์ให้หนู อ๋อแล้วก็อันนี้ด้วยคาสิโนที่แรกในประเทศไทยที่ภูเก็ต น้องก็เลยเหลี่ยม กดยันเช้าเลยขอบคุณนะคะ โอ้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  น้องก็เลยเหลี่ยมไง อุ้ยลูกกูขาดหมดเลย ได้หอบ คิ้วสวยนะวันนี้ อันนี้เขาแค่ปัดคิ้วเฉยๆนะเนี่ย ไม่ได้ทำอะไร
อะไรนะ
มาดูว่าของหนูจะขาดไหมเพราะเพิ่งมัดถุง
ไหน
อีก48คนด้อมเต็มใช่เข้าด้อมพี่กิตติให้หน่อยนะคะ น้องเขียนให้ พี่กิตติ โอ๊ยแขนจะหลุด ด้อม ด้อมพี่ กิ
เอาตะกร้าลงก่อน
ติ โอ้ย รักน้องเขาถ้าผมได้ไหม ลูกกูจะอ้ายของหนูก็ขาด เป่าหนูขาดอ่ะ ขาดเหมือนกัน มันหนักเกินอ่ะ เพิ่งเข้ามาน้องใส่เสื้อพี่อิงหรอก หนักสิของหนูก็3คู่ ไป น้องจะขึ้นลิฟต์
พี่บินเหรอ นั่นมันนี่ไม่ใช่เหรอ บอกว่าเอาให้สปอนเซอร์184ว่านบอกให้188 184อ๋อจะมีโซนที่นั่งอยู่ข้างหลัง
ถูกค่ะ
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ
อะ นั่งตั้งนานไม่มีใครกดเลย
ถึงแย่เลยวันนี้
อ่า กระเป๋าค่ะ
ขาดเหรอ
กดตะกร้ากันได้นะคะ คิดถึงคิดถึงเธอรู้สึกเหมือนกันอยู่ไหม เขาดอมพี่กิติยัง
หนูกด
ด้อมต่อไปชื่อว่า เจจอย ไปไหน ไปซ้อมค่ะ
น่ากลัวมาก
spoil ชุดหน่อย เอาจริงๆไหมหนูอ่ะจะ spoil ชุดได้ไงทั้งที่หนูยังไม่เห็นชุดเลย
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม ดีขึ้นค่ะโอเคขึ้น
หนูจะ spoil ชุดยังไงหนูยังไม่เห็นชุดยังไม่ได้ลองชุดเลย
คือกินยา กินยาแล้วก็ เมื่อวานไปโรงพยาบาลมา
พี่จะติดแกรมไหมติด
โทษนะ ถ้าสารล่างนี้เรียกว่าติดแกมอะ
หนูรอจัง หนูจริงๆแล้วหนูอ่ะ เป็นคนหล่อมาแบบนานมากแล้วหนูเพิ่งมาหัดสวยคือมันจะมีบางทีที่แบบสวยแบบบนเวทีอะไรเงี้ยจะเป็นเวลาสวยแต่พอแบบหนูปล่อยตัวมันจะหล่อทันทีเลยเพราะหนูเพิ่งหัดสวยเวลามันคีปสวยมันพอมันหลุดปุ๊บมันกลับมาหล่ออย่างเงี้ย เลยเหรอคะจริง เป็นคนที่แบบ หล่อมานานแล้วทีนี้พอเพิ่งมาหัดสวยไง มันก็มีสวยบ้างแต่หล่อมันติดมาตลอดเนี่ยมันก็เลยแก้ยากไอ้เรื่องความหล่อจริงๆหนูไม่ได้อยากแอคหรืออะไรนะ จริงคือไม่ได้อยากแอคหล่อไม่ได้อยากแบบเอ้ยมีคนชมว่าหล่อสรุปหล่อหรือสวยอะไรเงี้ยคือไอ้หล่อมันหล่อนานแล้ว ใช่หล่อนานหล่อมานานแล้ว แต่ทีเนี้ยพอประกวดนางงามก็ต้องแบบสวยบ้างใช่ไหม ก็เลยเพิ่งหัดสวยมาทำตัวสวยอะไรเงี้ยแต่พอปล่อยตัวปุ๊บปล่อยจากหลุดจากความสวยปุ๊บเอ้าเท่จะกลับมาเท่ซะงั้นเงี้ย ไม่เคยใส่ส้นสูงมาก่อนเลย ใส่แต่แบบ รองเท้าแบบแต๊กๆอะ รองเท้าซ้ายขวาซ้ายอะ รองเท้าเขาเรียกรองเท้าอะไร หนักเกินอะทำยังไงได้บ้างกับถุงที่มันขาด กล้ามหนูขึ้นแน่ กล้ามหนูขึ้นไม่ไหวไม่ไหว
เนี่ยเราสามารถลากถุงได้ปะ
ฮะ
เราสามารถลากได้ปะ
ขาด
ใช่เหรอ
Hi Inter fan Please support me and follow me นะ And know my friend นะ contestant Miss Grand นะ เขาบอกให้ลงไลฟ์ ลูกลงไลฟ์ก่อนนะ บ๊ายบาย love you so much so much very มันมากนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปก่อนนะ อย่าลืมดูหนูวันว่าปีลิมนะคืนนี้เวลา1 ทุ่มนะ